สวัสดีค่ะมื้อนี้หมิวมาแนะนำตัวเด้อจ้า ก็คือว่าบางคนก็ยังบ่รู้จักหมิวเนาะว่าหมิวเป็นคนจังหวัดใด เป็นคนจังหวัดใดเนาะ ก็คือหมิวเป็นคนอุดรเด้อจ้าหมิวเป็นคนอุดรนะคะอำเภอสร้างคอมนะคะเกาหลีหลายจ้ะพี่น้องเกาหลี บ้านหมิวว่ามันเกือบเบิดบ้านบ่วัยรุ่นมาอยู่เกาหลีเบิดนะคะ ก็คืออันดับหนึ่งที่มาเกาหลีใต้นะคะ คือคนอุดรนะคะ ไปทางใดเขตใดก็มีแต่คนอุดรเด้อจ้ามิวก็แม่แนะนำตัวเด้อบางคนก็ยังบ่รู้จักมิวนะคะมิวเป็นคนอุดรนะคะ มิวมาเป็นสะใภ้เกาหลีได้ห้าปีแล้วค่ะ ก็คือ มิวเขามาปี สองพันสิบแปด นะคะ ปลายปี สองพันสิบแปด นะคะ บางคนก็ไม่รู้จักมิว มิวเห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะว่ามิวมาผิดกฎหมายบอมาถูกกฎหมายบอ ตั้งแต่มิวเขามาเกาหลีนะคะมิวไม่เคยมาผิดกฎหมายนะคะ ก็คือ มิวนะคะ คุยกับโอป้าตั้งแต่อยู่ไทยนะคะ ก็คือว่าคุยแชทกันนะพี่น้อง ก็คือคุยแชทกันก็มีผู้ใหญ่เขาเจ้าแนะนำให้นะคะ ก็ลองคุยเบิงเนาะลองคุยเบิงเพราะว่า ก่อนหน้าโอป้ามิวก็เคยคุยกับคนเกาหลีอยู่ ก็คือตอนนั้นมิวเฮ็ดงานอยู่โรงงานสมุทรสาครเนาะก็เป็น ไอเกาหลีนะคะ เป็นบริษัทแซมบูเกาหลีที่มาติดตั้งเครื่องออโต้แพ็คก็คือเครื่องแพ็คขนมไหมพี่น้อง ถ้าใครรู้จักนะคะ โรงงานสมุทรสาครนะคะ โรงงานที่ทำขนมฟันโอนะคะ ทำขนมแจ็คแอนจิลอะไรประมาณนี้นะก็คือมิวก็เป็นเสมียนยูหันเนาะเป็นเสมียนยูหันแล้วก็มีคนเกาหลีที่เขาเจ้ามาติดตั้งเครื่องออโต้แพ็คเครื่องแพ็คขนมมาเสีย ก็คุยคุยกับมิวอยู่อืม มิวก็คุยคุยนะคะก็มีไอ้ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ติดต่อให้ก็คุยคุยนะคะ ก็คุยกันไปคุยกันมา แล้วโอปาคุยกันถูกข้อเนาะคุยกันคุยกันถูกข้อโอปาแล้วก็คือแบบแบบว่าอยากหับไปเที่ยวเกาหลีนะคะมิวมาเกาหลีมิวไม่เคยมาผิดกฎหมายนะคะ ก็คือมิวจะบอกสู่ฟังเนาะโอปาก็เลยบอกว่าเออโอปาแล้วสิไปหับมิวมาเกาหลีเนาะกับปลายปีปลายปี สองพันสิบแปด ปลายปี สองพันสิบแปด โอปาแล้วก็ไปหับมิวเขามาเกาหลีใต้นะคะ ไปหับเขามาเกาหลีใต้แล้วก็คือเขาก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรทดลองใช้ชีวิตด้วยกันดูนะคะ ก็คือว่ามันสิไปกันได้บ่พอลองใส่เบิ่งแล้วโอเคมันไปกันได้นะคะ โอปาก็เลยไปขอมิวอยู่ไทยนะคะ ก็บินกลับไปขอมิวที่ประเทศไทยนะคะก็ได้ค่าสินสอดอยู่เด้อพี่น้องเด้อเกาหลีใต้นะคะ ไม่มีค่าสินสอดนะคะ แต่ว่ามิวก็บอกโอปาว่า คนไทยนะคะถ้าจะ แต่งงานต้องมีค่าสินสอดมีเงิน ให้พ่อให้แม่ เป็นค่าเลี้ยงดูที่พ่อแม่เลี้ยงดูเฮามาแต่น้อยเนาะก็ได้อยู่จ้ะก็ได้ค่าสินสอดอยู่ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเพราะว่าโอปาแล้วก็ ฐานะปานกลางนะคะ เป็นคนเกาหลีที่ฐานะปานกลางไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยนะคะ แต่เราก็ถือว่าเราก็โอเคนะแบบ เราก็โอเคนะพี่น้องก็ คือว่าแหละคนแบบว่า คนแบบเขาเอิ้นว่าหยังกันนะ คุยกันแบบว่ามัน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 แบบว่าจะเป็นคู่กันเฮือใดกับบ่ฮู้นะคะ จะเป็นคู่กันเฮือใดกับบ่ฮู้นะคะ ก็คือแบบว่ามันมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ อยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ อยู่นำแล้วสบายใจแล้วก็คือจังแบบคนนิสัยคล้ายๆกันนำแหละแบบง่ายๆ กินอยู่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ แล้วมิวกะพ่อโอป้าไปขอมิวแล้วเนาะโอป้าไปขอมิว มิวกะบินเข้าเกาหลีทุกสามเดือนนะคะ เป็นปีจ้ะพี่น้องเพราะว่า ตอนนั้นมิวยังบ่ขอวีซ่านะคะ ก็คือ ก็คือมิวจดแค่ทะเบียนสมรสนะคะ มิวจดแค่ทะเบียนสมรสกับโอป้านะคะแล้วโอป้าก็พาไปเรียนอยู่ศูนย์ทางมุนฮวานะคะ ศูนย์ทางมุนฮวาก็คือ มันเป็นศูนย์สำหรับเมียต่างชาติเรียนภาษาเกาหลีจ้ะพี่น้อง มีแค่ทะเบียนสมรสนะคะ ก็สามารถเรียนที่ทางมุนฮวาได้นะคะ มิวกับตอนนั้นบ้านเก่ามิวอยู่ผู้ช่อนเนาะ ผู้ชอนก็อยู่ใกล้ๆกับโซนะคะ โซแล้วก็ผู้ช่อนนะคะ อยู่ใกล้ๆกันจ้ะพี่น้อง มิวกับเป็นเรียนศูนย์เราก็จะมีใบรับรองการเรียนไหมพี่น้อง มีใบรับรองการเรียนอยู่ที่ศูนย์ทางมุนฮวานะคะ มิวก็เอาใบทะเบียนสมรสแล้วก็ ใบไอ ใบเรียนที่ศูนย์ทางมุนฮวานะคะ เข้าออกเกาหลีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ มิวก็จำบ่ได้ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มิวเข้าออกทุก สาม เดือนจ้าเพอมิวยังบ่ยื่นวีซ่าเนาะ ก็คือมิวต้องเรียนให้ได้ภาษาก่อนถ้าเรียนได้ภาษาแล้วเราก็ไปสอบเอาใบโทปิกจ้า เพราะว่าถ้าเฮามีใบ ถ้าเฮาใบโทปิกก็คือ การสอบวัดระดับภาษาเกาหลีนะคะ ถ้าเฮามีใบโทปิกไปยื่นขอวีซ่านะคะ วีซ่านะคะจะผ่านง่ายกว่าที่ไม่มีนะคะ มิวก็จะเรียนเรียนได้ภาษาแล้วมิวก็จะเอาไปสอบโทปิก รอบแรกมิวจะอยากจะบอกด้วยว่า รอบแรกที่มิวไปสอบโทปิกนะคะ มิวบ่ได้เข้าห้องสอบจ้ะสมมุติว่าเขาจะ ไอ เข้าห้องสอบสองโมงเช้าเนาะ มิวไปประมาณเจ็ดโมงห้าสิบนะคะ เผื่อเวลาแค่สิบนาทีนะคะ ไม่ได้เข้าห้องสอบเลยค่ะ ก็รอบแรกไปสอบโทปิกอยู่อินชอนเนาะไป ไปสอบอยู่ตรง ไปสอบอยู่มหาลัยอินชอนเนาะกลับไปเพื่อแค่สิบนาทีนะคะ เขาไม่ให้เข้าห้องสอบนะคะ เพราะว่าเจ็ดโมงห้าสิบก็คือเขาเข้าห้องสอบแล้วเรียบร้อยไหมก็คือว่ามิวไปไปซ่าไปซ่าแบบว่าบ่ได้ไปเออ แบบว่าไปเพื่อเวลาแค่สิบนาทีเองเขาเจ้าบ่เขาบ่ให้เข้าห้องสอบนะคะก็เสียเงินถิ่มนะคะ ก็คือถ้าเราจะไปสอบโทปิกเราต้องไปเสียเงินค่าสมัคร สามหมื่นวอนเนาะรอบแรกมิวก็บ่ได้สอบนะคะมิวก็เลยลงทะเบียนใหม่ ลงทะเบียนไปไปสอบรอบที่สองนะคะพอไปรอบที่สองแล้วมิวก็ไปสอบเออโอเค อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์เนาะมิวมาเว้าสู่ฟังพอไปสอบแล้วมิวก็สอบผ่านจ้ะพี่น้อง การสอบวัดระดับโทปิกนะคะก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีอยู่สองร้อยข้อเนาะมันจะมีสองร้อยข้อถ้าเฮา ถ้าเฮาทำข้อสอบได้แปดสิบขึ้นก็คือแปดสิบขึ้นก็คือมันจะเป็นกึบหนึ่งกึบสองมิวอยู่ได้ได้อยู่ประมาณระดับสองกึบจ้ะพี่น้อง ถ้าเกินคะแนนเต็มสองร้อยนะคะ ถ้าคะแนนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นหนึ่งหนึ่งกึบนะคะ แล้วเกินประมาณเกินจักร้อยเท่าไหร่ละร้อยร้อยหนึ่งก็เป็นสองกึบละมั้งมิวก็จำบ่ได้มิวก็สอบผ่านได้สองกึบพอสอบผ่านได้สองกึบมิวก็เลยเอาใบ เอาใบโทปิกนี่ล่ะไปยื่นขอวีซ่าจ้ะ ตอนที่แรกมิวก็ว่าจะไปยื่นขอวีซ่าอยู่ไทยนั่นแหละมิวก็ไปตรวจตรวจสุขภาพอยู่ไทยอย่างดีได้พี่น้อง มิวไปตรวจสุขภาพที่ไทยนะคะ ก็คือไปตรวจสุขภาพที่ไทยไปตรวจโรคอยู่ไทยนะคิดว่าสิไปคิดไปไปได้ว่า ต้นเดือนต้นเดือนต้นเดือนมกราปีสองพันยี่สิบเออมิวจำได้เลย ตอนโควิด ตอนโควิดระบาดเลยพี่น้อง ประมาณต้นเดือนมกราปี สองพันยี่สิบ นะคะมิวไปตรวจโรคที่ประเทศไทยนะคะ เสียอยู่ประมาณพันกว่าบาทนี่แหละ ไปตรวจโรคแล้วก็ไปขอใบอาชญากรรมนะคะ พ่อไปที่นี่ใบอาชญากรรมเนาะเขาจะบอกว่ารอหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละก็บ่ฮู้ถาประมาณเจ็ดวันถึงสิบสี่วันนี่แหละ มาที่นี่โอปป้าก็เลยบอกว่า เออมาถ่ายอยู่เกาหลี ก็คือมาถ่ามาถ่าใบอาชญากรรมอยู่เกาหลีแล้วก็เลยจองโต๊ะจองตั๋วกลับให้มิวก็คือมิวกับบินเขามาเกาหลีตอนช่วงช่วงเดือนมกราปีสองพันยี่สิบพ่อตอนนั้นโรคไอ้โควิดระบาดแบบโควิดระบาดอย่างหนักเลยนะคะ พ่อเขามาแล้วเรียบร้อย เขาปิดสนามบินจ้ะพี่น้อง ปิดปิดสนามบินไม่สามารถเข้าออกประเทศได้ ก็คือมิวมาในนามนักท่องเที่ยวเนาะอยู่บ่เกินเก้าสิบมื้อเนาะพอครบเดือนสามพอครบเก้าสิบมื้อเสียมันกลับประเทศบ่ได้กลับประเทศไทยบ่ได้เพราะว่าเขาปิดสนามบินเนาะก็คือ เขามีนโยบายว่าสามารถอยู่เกาหลีต่อได้เนื่องจากไอสนามบินปิดเนื่องจากโควิดระบาดเนาะเสียนบอมิวก็ขออยู่ต่อเป็นสามเดือนก็ขออยู่ต่อได้เป็นเดือนที่หกขออยู่ต่อเป็นเดือนที่หกขออยู่ต่อเป็นเดือนที่หกแล้วบัดที่นี่พออยู่หกเดือนแล้วบัดที่นี่เขาก็เลยมีนโยบายว่า ใครที่จะยื่นวีซ่าแต่งงานที่ประเทศเกาหลีใต้ คุณมีใบโทปิกก็สามารถยื่นที่เกาหลีใต้ได้ โชคดีมากเลยเด้อมิวอยากอยากจะบอกว่ามิวโชคดีมากเลย พอดีมิวกับมีใบโทปิกเนาะมิวก็เลยไปยื่นขอวีซ่าอยู่เกาหลีเลยบ่ได้ไปยื่นอยู่ไทยนะ ยื่นขอวีซ่าแต่งงานที่เกาหลีใต้เลยนะคะพอไปยื่นก็คือ ส่วนมากผู้ชายเกาหลีเขาจะรู้จ้าว่าต้องมีเอกสารอีหยังแน่ เอกสารของผู้หญิงนะก็จะแบบว่ามีใบอาชญากรรม ใบสถานะโสด ใบตรวจโรค แล้วก็เขียน story เจ้าของว่าเจอกันจังใดมาจังใดเขียน story เฮาก็มีแชทอยู่แหมพี่น้องเฮาคุยกันอยู่ไทยเฮาเฮาคุยกันอยู่ไทยเฮาก็มีแชทอยู่แหมมีแชทกันว่าคุยกันตั้งแต่เดือนใดเฮาก็มีแชทแล้วก็มีรูปแต่งงานรูปที่โอป้าไปขอมิวอยู่ไทยเนาะแล้วก็เออเฮามีครบทุกอย่างเฮาเขียนตามจริงเลยเฮาเขียนตามจริงเลยถ้าสมมุติว่าเฮามีแชทเฮาก็ แคปหน้าจอแล้วก็ เขียนเป็นไอ้ story story ว่าคบกันเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามก็แล้วแต่ที่เฮาจะเรียบเรียงเอานะคะ แต่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้ชายนะคะต้องเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะถ้าใครไม่เสียภาษีถูกต้องตามตามกฎหมายเกาหลีนะคะส่วนมากเอกสารผู้ชายหลายจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ชายบ่เสียภาษีบ่เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะเขาอาจจะ มันอาจจะมีผลนะคะพอเกาหลีมันซีเรียสเรื่องภาษีแต่โอป้าตอนนั้นมิวอยากจะบอกเด้อโอป้าเราบ่ได้รวยเด้อโอป้าบ่ได้รวยตอนนั้นโอป้ามิวเราเฮ็ดงานกับเอื้อยเรา เป็นลูกน้องเอื้อยไหมเป็นลูกน้องเอื้อยอยู่ประมาณห้าหกปีนี่ละเอื้อยเราเป็น เอื้อยเรามีร้านขายไก่อยู่แถวอินชอนนะคะก็คือเป็นเป็นสูตรไก่ทอดที่คิดคิดเองเป็นสูตรของร้านเราเองเราคิดเป็นเราเป็นคนคิดเองเนาะแล้วก็ขยายสาขาทั่วอินชอนอยู่ประมาณ สิบกว่าสาขาขายดีจ้ะพี่น้องตอนนั้นขายดีอีหลีเราก็เลยเอาน้องเราไปเฮ็ดงานนำ เอาน้องเราไปเฮ็ดงานนำมิวจำได้เลยเงินเดือนเราได้แค่สามล้านสามเอง ได้เงินเดือนจากพี่สาวนะคะได้สามล้านสามนะคะแต่เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เงินเดือนบ่หลายจ้ะเงินเดือนบ่หลายนะคะก็ ก็ไปยื่นแค่วีซ่าเทื่อเดียวก็ผ่านจ้ะพี่น้องยื่นแค่วีซ่าครั้งเดียวก็ผ่านนะคะเป็นหยังคือผ่านไววะตีหมิวบ่เคยเฮ็ดผิดกฎหมายในเกาหลีใต้บ่เคยเป็นผีน้อยบ่เคยเวอร์วี่บ่เคยติดแบล็คลิสต์นะคะ แบบว่าหมิวเป็นแบบว่าประวัติแบบ clean ๆสะอาดสะอาดไหมพี่น้องหมิวเที่ยวเขาเที่ยวออกเกาหลีอยู่ประมาณเป็นปี แล้วโอป้าแล้วก็แบบว่าโอป้าแล้วก็เสียภาษีถูกต้องแล้วหมิวก็มีใบโทปิกนั่นแหละมีใบโทปิกสองกึบนะคะไปยื่นเทื่อเดียวกับผ่านจ้ะรอประมาณ รอประมาณเดือนเดือนเดือนกว่าๆแล้วมั้งก็วีซ่าก็ออกเลยจ้ะวีซ่าออกเลยแต่หมิวอยากจะบอกว่าหมิวยื่นวีซ่าที่เกาหลีนะคะหมิวไม่ได้อบรมนะคะแล้วหมิวก็ยังไม่มีลูกกับโอป้านะคะหมิวยังไม่มีลูกกับโอป้าถ้าไผมีลูกกับโอป้าก็อาจจะอยู่ต่อวีซ่าได้สองปีสามปีนะคะแต่หมิวได้ต่อวีซ่าได้แค่หนึ่งปีนะคะหนึ่งปี ถ้าไผที่ยังบ่มีลูกกับโอป้าเราไปอบรมแหมอบรมก่อนยื่นวีซ่าเสียก็บางคนก็ได้สองปีเนาะแต่หมิวบ่ได้อบรมจ้ะหมิวได้แค่ปีเดียวนะคะ แต่ถือว่าเขามีวีซ่าต่อได้ปีต่อปีก็ถือว่าโอเคเราจะพี่น้องบ่ได้เที่ยวเขาเที่ยวออกเกาหลีนะคะ บ่ได้เที่ยวเขาเที่ยวออกเกาหลีสะทุกสามเดือนเนาะอืม หมิวอยากจะบอกว่าที่สุดของวีซ่าแต่งงาน เอฟ หก ก็บ่สู้วีซ่าถาวร เอฟ ห้า เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮามีวีซ่า เอฟ หก จั่งซี้ถ้าสมมุติว่าเฮาเอาสมมุติว่าผัวเฮาบ่ดีจั่งซี้ผัวเฮาหย่าเฮาจั่งซี้เฮาก็บ่มีบ่มีลูกนำกันจั่งซี้มันก็แฮ่งยากเนาะแต่ว่าดีที่สุดนะคะคือวีซ่า เอฟ ห้า นะคะเป็นวีซ่าถาวรเทียบเท่าคนเกาหลี อันนี้มิวก็มิวก็ศึกษาอยู่ก็คือว่าถ้าไอ้ถ้าถ้าใครมี เอฟ หก นะคะพำนับอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้เกินสองปีนะคะสามารถไปยื่นไปยื่นยื่นสอบสัญชาติได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าสัญชาติเกาหลีเนาะมันก็มีคำถามอยู่มันมีสองแบบเด้อพี่น้องเด้อสองแบบแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งก็คือไปสอบสัมภาษณ์เลยคุณมี เอฟ หก แล้วก็พำนับอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้เกินสองปีนะคะสามารถไปสอบขอสัญชาติได้เลยมันก็จะมีข้อสอบส่วนมากจะเป็นข้อสอบประวัติศาสตร์ละพี่น้องเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าถามอิหยังแล้วก็ร้องร้องเพลงชาติเกาหลีนะคะก็มีอยู่ประมาณสิบห้าข้อแต่ว่าเวลาเว้ามันเป็นเว้าภาษาไอภาษาระดับสูงระระดับระดับแบบระดับระดับคือเนี่ยก็อิมมีดาก็คือภาษาแบบระดับเคินเดี๋ยวมิวคิดก่อนระดับอะไรนะระดับทางการใช้ภาษาพูดระดับทางการก็คือแบบที่เขาลงท้ายซึมมิดาก็คือแบบแบบนี้นะคะบางคนก็ไปยื่นสอบขอสัญชาตินะคะตอบคำถามมีคำถามอยู่สิบห้าข้อถ้าตอบได้ประมาณสิบ สิบสองข้อสิบสามข้อจังซี้แล้วก็ร้องเพลงชาติจังซี้บางคนก็ผ่านได้สัญชาตินะคะส่วนมากคนเกาคนเวียดนามนะคะก็คือเกาหลีจะเอาเมียเวียดนามหลายจ้ะพี่น้องเวียดนามนี่เขาได้สัญชาติหลายนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเรียนค่ะเรียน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 ถึงห้ากึบนะคะก็คือเรียนเรียนถึงระดับหานะคะแล้วไปขอสัญชาติได้จ้ะพี่น้องขอสัญชาติได้นะคะก็คือสะสมแบบว่าสะสมสะสมไอชั่วโมงเรียนก็คือเฮาเรียนระดับหนึ่งแล้วเฮาก็สอบเป็นระดับสองสอบระดับสองแล้วก็สอบระดับสามระดับสี่ระดับห้าจังซี้อันนี้ก็มีสองแบบที่จะขอสัญชาติได้นะคะก็ถือถ้ามีสัญชาติมันก็ดีกว่าจ้ะพี่น้องข้อดีของข้อดีของการมีสัญชาติดียังไงนะคะหมิวจะมาเล่าให้ฟังเด้อข้อดีของการมีสัญชาตินะคะหนึ่งถ้าสมมติว่าหมิวได้สัญชาติเกาหลีนะคะถ้าหมิวมีลูกติดกับคนไทยอย่างเงี้ยถ้าหมิวมีลูกติดกับคนไทยแล้วหมิวเอาลูกมาอยู่เกาหลีแล้วลูกไปเรียนมหาลัยสอบได้ระดับหากึบจังซี้ลูกก็สามารถขอสัญชาติได้นะคะโดยไม่ต้องแต่งงานกับคนเกาหลี โดยไม่ต้องมีลูกกับคนเกาหลีนะคะ ก็คือหมิวมีวีซ่า เอฟ ห้า เนาะ สมมุติว่าหมิวมีวีซ่า เอฟ ห้า วีซ่าถาวรจั่งซี้หมิวมีลูกติดหมิวเอาลูกติดหมิวมาเรียนอยู่เกาหลี ถ้าลูกติดหมิวเรียนถึงระดับห้าก็สามารถขอสัญชาติได้จ้ะ หรือถ้าหมิวมีน้องสาว เอื้อยสาวน้องถือหรือหมิวมีน้องสาว หรือมีเอื้อยจั่งซี้ให้เอื้อยมาเรียนมหาลัยระดับห้าสอบระดับห้าก็สามารถขอสัญชาติได้นะคะ นี่คือสิทธิพิเศษของการมี เอฟ ห้า ก็คือบ่ต้องพึ่งผัวจ้ะพี่น้อง เอฟ ห้า ก็คือเหมือนเทียบเท่าคนเกาหลีเลย อันนี้ถ้ามี เอฟ หก มันก็ต้องพึ่งผัวอยู่แหมพี่น้องเนี่ยมันก็ต้องพึ่งผัวอยู่ ถ้าสมมุติว่าถ้าผัวเฮาบ่ดีเนาะ ถ้าผัวเฮาบ่ดีเฮาก็บ่รู้เรื่องอนาคตเนาะ เฮาก็บ่รู้เรื่องอนาคตจั่งซี้เนาะ หมิวก็คิดอยู่จ้าแต่ว่าอิหยังมันก็ขึ้นอยู่กับเฮานำแหละ ถ้าเฮาตั้งใจเอาจั่งใดมันก็ได้นะคะ ถ้าตั้งใจเอาก็ดีที่ดีอยู่โอปป้าเลาแบบว่า ที่เราแบบเราเราแบบว่าจั่งใดล่ะ เขาเอิ้นว่าเราศึกษาเราศึกษาแบบว่า เราเราแบบว่าจั่งใดถึงหมิวจะมาเกาหลีจั่งซี้เลาก็บ่ได้เร่งว่าหมิวต้องฟ้าวเอาวีซาเดะเลาก็บอกว่าภาษาเกาหลีมันยากค่อยค่อยเรียน เลาก็บ่ได้กดดันหมิวเลาเป็นคนสบายสบายหมิวก็เลยบ่ได้อิหยังมากมาย แต่ว่าสองพันสิบเก้าจั่งซี้หมิวก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกเกาหลีหมิวก็เสียดายเงินเนาะหมิวก็เสียดายเงินจั่งซี้เลาก็ว่าบ่เป็นหยังแบบว่าเลาก็บ่อยากให้เราเวอร์วี่บ่อยากให้เราติดแบล็คลิสต์เพราะว่าเลาก็ไอ้กฎหมายเกาหลีน่ะ คนเกาหลีรู้ดีจ้ะพี่น้อง กฎหมายเกาหลีคนเกาหลีรู้ดีกว่าเรานะคะ อืม แล้วก็รู้อยู่ว่าถ้าสมมุติว่า ไอ้ถ้าสมมุติว่าเราเวอร์วี่จั่งซี้เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราเวอร์วี่จั่งซี้เราต้องเราถ้าไผเวอร์วี่แล้วมีลูกกับผู้ไอ้ถ้าไผมีเวอร์วี่แล้วมีลูกกับคนเกาหลีก็ต้องเสียค่าปรับนะคะ ต้องเสียค่าปรับ หรือใครแบบว่า มันไม่ต้องเสียค่าปรับนะพี่น้องเสียค่าปรับมันก็ขึ้นอยู่กับเราเวอร์วี่จักปีจักปีเนาะ แต่โอปป้าเลาก็รู้จักกฎหมายเกาหลีเลาก็ไปอ่านใน YouTube อ่านในเน็ตเลาก็รู้ดีว่ามันต้องเป็นจั่งใดมาจั่งใด แล้วการยื่นขอวีซ่ามันก็ต้องมีใบรับไอ้ใบ โทปิกมันถึงเปอร์เซ็นต์ผ่านสูงนะคะ กฎหมายเกาหลีเกาหลีเขาจะรู้ดีนะคะ อันนี้มิวก็มาเว้าสู่ฟังเนาะมิวก็อยู่เกาหลีมาห้าปีกว่าแล้วจ้ะ เข้ามาตั้งแต่ปลายปลายปี สองพันสิบแปด เนาะก็บ่นับเนาะ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ห้าปี ห้าปี ห้าปีกว่าๆก็รู้จักกับโอปป้าก็รู้จักกับโอปป้าก็รู้จักอยู่ไทยเนาะรู้จักอยู่ไทยแล้วก็ติดไอ้แบบว่าผู้ใหญ่เขาจะติดต่อให้เนาะก็คุยคุยคุยกันตั้งแต่อยู่ไทยเนาะคุยกันตั้งแต่อยู่ไทยก็ หมิวจะเว้าสู่ฟังเด้อก่อนที่หมิวจะไอ้ รู้จักโอปป้านะคะหมิวก็แบบว่าหมิวก็เขาเรียกว่า อันนี้ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะหมิวเว้าสู่ฟังอันนี้ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะก็คือหมิวสวดมนต์เด้อพี่น้องหลวงพ่อจรัญเนาะตะกี้นะตะกี้หมิวเป็นคนที่แบบว่าทุกข์เป็นคนแบบว่าจังไงล่ะ เป็นคนทุกข์นะพี่น้องแบบว่าทุกข์ทางใจทุกข์ทางกายทุกข์เรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละพี่น้อง แล้วบัด ทุกเรื่องความรักนะคะ ความรักกับพังเงินกับบ่มีแบบว่ามันมันเขินเวลามันเวลามันล่มแล้วปัญหามันเข้ามาหลายๆอย่างแหมความรักก็พังนะคะเรื่องเงินก็พังแบบ เป็นทุกข์หลายมิวก็เลยไปฟังหลวงพ่อจรัญแหม มิวก็เลยไปฟังหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อจรัญก็เลยบอกว่าคือจังว่าเฮาถ้าเฮาเฮ็ดบุญ การทำบุญการการทำบุญมันมีหลายรูปแบบนะคะก็คือถ้าเฮา ถ้าเฮาอยากพ้นทุกข์เนาะเฮาก็ต้องแบบสร้างบุญสร้างบุญก็คือว่ามีแก้วน้ำแก้วหนึ่งถ้าเฮาสร้างบุญไว้หลายๆน้ำเต็มแก้วจั่งซี้ถ้าสมมุติว่าไฟไหม้จั่งซี้เฮาก็มีน้ำไปดับไฟแม่นบ่ อันนี้ถ้าเฮาบ่สร้างบุญมันก็พ้นทุกข์ได้ยากเนาะมิวก็ตอนนั้นมิวก็ฟัง ฟังฟังหลวงพ่อจรัญเนาะมิวก็สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์พาหุงนะคะ แล้วก็สวดมนต์อิติปิโสเท่าอายุนะคะมิวก็สวดอยู่ หลายเดือนจ้ะเพราะมิวเป็นทุกข์เนาะมิวเป็นทุกข์ ทั้งไห้ไปนำสวดมนต์ไปนำเจ้า <laughs> เว้าแล้วก็เจ้าหัวเจ้าของเนาะโอ้ตะกี้คือเป็นหลายคือเป็นบ้าหลายแท้ ตะกี้แบบคือว่าแล้วมันเป็นเป็นบ้าหลายลางคนแบบ แบบว่าตะกี้มันทุกข์แหมมันทุกข์ปัญหาอิหยังแบบว่ามันก็ เข้าใจคำคำว่าทุกข์เนาะบางคนมันก็ทุกข์บ่คือกันเนาะอันนี้มันก็ทุกข์มาแบบว่าหลายๆทางมิวก็เอาสวดมนต์สวดมนต์คิดดีทำดีคิดดีทำดีแล้วโอปป้าแล้วก็ แบบว่ามิวก็ไปเบิ่งดวงนำแหละเพราะมิวก็เป็นทุกข์เราก็หาทางออกบ่พ้อเนาะมิวก็ไปเบิ่งดวงนำแหละ ไปเบิ่งดวงวัดเกตุมอยู่สมุทรสาครนะคะถ้าใครอยู่สมุทรสาครจะรู้จักวัดเกตุมนะคะจะมีแม่ชีนะคะเบิ่งเบิ่งดวงให้อยู่จ้าอยู่ข้างๆวัดเลย อยู่ข้างๆวัดเลยนะคะจะมีแม่ชีนะคะทำนายดวงเบิ่งดวงให้เฮา เขาเจ้าก็เบิ่งดวงมิวเขาเจ้าก็บอกว่า เรื่องความรักมันบ่แม่นคู่แท้ดอกก็คือว่า มันจะเป็นรักๆเลิกๆนะจะมี ถ้าเป็นแบบว่าจะเป็นรักๆเลิกๆจะบ่ค่อยสมหวังสิแหมจะแบบว่ามันบ่แม่นคู่ถ้าคู่เจ้าอีหลีน่ะเขาเจ้าจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเลยบ่ต้องไปหา เขาเจ้าว่าจั่งซี้ล่ะไอ้คนที่คบอยู่นี่ก็บ่แม่นคู่ถ้าคู่ ถ้า คนแบบว่าคนจะเข้ามาก็บ่แม่นคู่น่ะเอาซื่อๆซะคนที่จะเข้ามาก็บ่แม่นคู่ถ้าคู่เจ้าอีหลีก็คือจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเลย แม่ชีว่าจั่งซี้ล่ะ แม่ชีว่าจั่งซี้ล่ะไผถ้าไผอยู่สมุทรสาครอยู่วัดเกตุมนะคะ แม่ชีบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าตอนนี้เขาเจ้าเบิ่งดวงอยู่บ่ เออมิวก็เป็นทุกข์เรื่องความรักแล้วก็เป็นทุกข์เรื่องเงินนำแหละมิวก็เลยไปเบิ่งดวง มิวก็ยังบ่เชื่อเด้แต่ว่าชีวิตมิวนะมิวเป็นคนมักเบิ่งดวง โดยโดยพื้นฐานมิวเป็นคนมักเบิ่งดวง ตอนนี้ตอนนี้น้อยตั้งแต่ป สี่มิวเคยไปอยู่กับอาเนาะตอนป สี่มิวไปเคยไปอยู่กับอาแล้วบัดที่นี่บัดที่นี่อาอาก็เลี้ยงหมูแล้วหมูมันตายแหมพี่น้องตายบ่รู้สาเหตุแหมแล้วก็เอ้ามันคือตายแบบบ่รู้สาเหตุมามาหลอบมามาหลอบใดก็ตายแบบตายไล่เลี่ยกันแหมตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่จังซี้แหมมันบ่มันเป็นเรื่องผิดปกติเราก็ไปเบิ่งดวงมิวก็ไปเบิ่งดวงกับเลามิวก็ว่าไอ้เบิ่งดวงให้แน่อยากเบิ่งดวงมิวเป็นคนมักเบิ่งดวงแต่น้อยพี่น้อง หมอดูก็บอกว่าเอ้ามันสิได้ผัวต่างชาติเด้นี่ว่าซั่นเด้ <laughs> ตั้งแต่ป สี่พี่น้องแต่ป สี่เขาเจ้าก็ทายถูกอยู่เด้เขาเจ้าแบบว่า เขาเจ้าก็ทายมิวว่ามิวน่ะเป็นลูกเค้นเค้นให้พระ เดี๋ยวมิวจะถามแม่เด้อมิวไอ้มิวไปเคยเดี๋ยวมิวจะถามให้แม่เด้อเดี๋ยวเพิ่งหมอดูทักมิวเนาะว่ามิวน่ะเคยเป็นลูกพระเคยไปเค้นให้พระอาปองก็บอกว่าเอ้ามันแม่นอยู่บ่มาที่นี่มิวไปถามแม่แม่นอีหลีจ้าแม่นบ่แม่ให้แม่มายืนยันมิว
แต่น้อยๆป่วยดู๋
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมิวเคยเป็นลูกพระอันบ่แม่
แม่น ย่าเลาพาไปเคนให้พระ
เออ
เลี้ยงยาก
เลี้ยงยาก
แล้วก็ป่วยดู๋
อืม
บัดนี้ป่วยมายามใดเข้าโรงบาล
เออ
ก็เลยไปคลินิก เขาว่าเป็นผนังรั่ว
เออ เออ ผนังหัวใจรั่ว
เออ แปดปี
เออ
แม่ก็เลยถามโรงบาลศูนย์
เออ ก็คือว่ามิวน่ะเป็นโรคหัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิด มันก็เลยเลี้ยงยาก
เออ
ก็เลยต้องไปเคนให้พระเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออ ไปเคนให้พระ
บ้านเฮาถ้าเด็กน้อยไผเลี้ยงยากก็คือไปเคนให้พระเป็นลูกพระเลี้ยงซอยประมาณนี้เนาะ
ย่าเลาไปเคนให้พระเลย
โอ้ย่าเคนไปเคนให้พระเลย
ว่ามันคือเลี้ยงยากแท้
อืม
ป่วยดู๋แท้ ผู้เดียวนอนโรงบาล
เออ
ผู้เดียวนอนโรงบาล
เออ
แต่ไปเฝ้ากันสองแม่ลูกนี่ล่ะ บ่มีไผเฝ้าดอก
เออ ตั้งแต่อันนั้นที่มิวไปเบิ่งดวงกับอาปองน่ะไอ้ยายดอกไม้น่ะเลาเลาว่าจั่งซี้เลยเดะว่ามิวเป็นลูกพระมิวเคย
อืม
เคยไปเคนให้พระเลี้ยงยายดอกไม้น่ะยายดอกไม้
เออ ให้พระเลี้ยงช่วย
ยายดอกไม้เลาเลาแม่นอีหลีแล้วเลาก็ทายมิวว่ามิวสิได้ผัวต่างชาติ <laughs> ยายถ้าไผอยู่บ้านสังคองเด้อยายดอกไม้เลาเลาแม่นอยู่เดะพี่น้องเลาแม่นอยู่ตั้งแต่ป สี่มิวยังจำได้เพราะมิวเป็นคนมักเบิ่งดวง เออ นี่ล่ะ คือมันแม่นอีหลีมิวเคยเคนให้พระญ้อนว่ามิวเป็นโรคหัวใจรั่วเลี้ยงยากเนาะเด็กน้อยเลี้ยงยาก
เออ
แล้วมิวก็
เลี้ยงยากแต่กำเนิดเลย
เลี้ยงยากแต่กำเนิดเลยแม่นบ่เกิดมาก็บ่คือคนอื่นว่ะแม่
บ่ บ่ไห้บ่แอ่ว แต่ว่ามัน
<laughs> ป่วย
ป่วยมานี่นอนโรงบาล
เออ
ได้นอนโรงบาลเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
เออ
พอเข้าสองปีก็เลยไปโรงบาล อั่น ศูนย์
เออ ศูนย์ขอนแก่นน่ะบ่
เออ บ่อั่น
อืม
ไป อั่น
ศูนย์อุดร
นำนำ นำ อั่น คลินิกก่อน
เออ
หมอก็ว่าโอ้ย
ตอนที่แรกบ่รู้แม่นบ่ก่อน
บ่รู้ตอนที่แรกไปคลินิก
โอ้ โอ้ จั่งปีใดแม่ แม่จำได้บ่ปีใด มิวไอ้หนึ่งสองพันสามแปดมิวเกิด เอ่อสองสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ไปรักษาแต่สองปีกว่าขึ้นไปฮอด
เออ
แปดปีบ่วะ
ใช้เงินแต่น้อยพี่น้องเป็นคน
แปดปีก็เลยถามหมอ
เออ
ไปกินโรงบาล เอาไปโรงบาลศูนย์ไปกินยาตลอด
เออ
แม่ก็เลยว่า
มือนี่แหล่เบิดเด้อพี่น้องเด้อเป็นโรคหัวใจรั่วน่ะมือแหล่ปากแหล่บ่ได้เป็นจั่งซี้เด้อนี่
โอ้ย มันสิเมื่อย
นี่มือมือมือม่วงเลยมือเป็นสีม่วงมือบ่ได้เป็นสีแบบนี้เด้อพี่น้อง
ปากก็ช้ำ
ปากก็เป็นสีม่วงๆเล็บก็เป็นสีช้ำๆก็คือว่าหัวใจรั่ว
บัดนี้จ่อยจ่อยนะ บ่บ่
จ้อย
บ่ บ่สมบูรณ์ บ่คือเด็กน้อยปกติ
ๆเออ
ไป อั่น คลินิกเพิ่นก็แนะนำเนาะว่าลูกนี่หัวใจเต้นผิดปกติ
เออ
ก็บ่รู้ว่าผนังรั่ว
เออ เออ
ก็เลยไปโรงบาลศูนย์ เขาให้กินยามาว่าแม่นห้าปี
อืม
เกือบแปดปีนะได้ผ่า ก็เลยถาม
เออ
ถามว่าเฮ็ดจั่งใดลูกคือกินยามาหลายปีแล้ว
อืม
เฮ็ดจั่งใดสิหายขาด
อืม
แม่เป็นคนถามหมอเดะ
อืมอืม
เพราะว่าเข้าไปแต่ละเทื่อมันค่ารถ แล้วก็นอนโรงบาลอีกเนาะ แม่สิไป
เข้าไปศูนย์ศูนย์อุดรหรือศูนย์ขอนแก่นแม่
ศูนย์อุดรก่อน
โอ้ ไปศูนย์อุดรก่อนก็คือโรงบาลอุดรบ้านเราน่ะบ่
เออ ศูนย์อุดร
เออ ก็คือว่าเที่ยวไปหาหมอไปเอายากับหมอมา เอาไปยาไป ไปเอายากินกับหมอมา
ยากิน กินแล้วแม่ก็เลยถามมันโดนเนาะห้าปีเนาะ
เออ
แม่ว่าเฮ็ดจั่งใดคุณหมอสิรักษาหายขาด
อืม
เพิ่นก็เลยว่าแนะนำเนาะ เดี๋ยวเป็นแก้วตาดวงใจของพระราชินีสิริกิติ์
อืม
แล้วก็สิเข้าศูนย์ขอนแก่น
อืม
บัดนี้บ่พอปีได้ผลแหม เพิ่นลัดคิวให้เลย เป็นแก้วตาของ อั่น พระราชินี
ก็คือว่าเป็นแบบว่าเขาเอิ้นนี่ก็แบบว่าเป็นเขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนะ เป็นแบบเด็กเด็กในอิหยังก่อนนะ เด็กน้อยในพระราชินีน่ะเหรอ
เออ เด็กน้อยอุปถัมภ์
เออ เด็กน้อยอุปถัมภ์ก็คือเขาเจ้าใช้จ่ายให้ฟรีบ่แม่ ค่าใช้จ่ายเท่าใด
เออ ใช้ใช้จ่ายบ่มี ผ่าก็บ่มี
ค่าผ่าก็บ่มี
บ่มีแต่ค่าเดิน้ทาง
โอ
เพิ่น เพิ่นว่าแม่เป็นคนซื่อเนาะ แม่ก็ถามหมอ เพิ่นก็
เออ
เบิ่งว่าเป็นหยังคือมีแต่แม่กับลูกมาเฝ้ากันจั่งซี้นะ
เออ แล้วบัดทีนี้หมออุดรเขาเจ้าก็เลยดำเนินเรื่องให้ว่าให้ไปส่งไปเป็นพระราชินี
เออ แก้วตาดวงใจ
พอผ่านไปปีหนึ่งก็เลยไปได้ไปผ่าอยู่ขอนแก่น
เออ ไปผ่าอยู่ขอนแก่น
ไปผ่าอยู่ขอนแก่นแล้วบัดทีนี้ค่าใช้จ่ายก็คือบ่มี มีแค่ค่าเดินทาง
ค่ากินแม่แล้วค่าเดินทางลูก
ค่ากิน ค่ากิน ค่าเดินทาง
เออ
ค่าผ่าบ่มี
บ่มี
โอ้ถ้าผ่า
ฟรีเบิด
ฟรีเบิด
ไปนำกันส่วนมากสิมีแต่ผู้เฒ่า
อืม
อายุหลาย มี มีนี่ล่ะหมิวนี่ล่ะ คิว คิวที่ผ่ามีหมิวผู้เดียว นอกนั้นมีสิบห้า แล้วก็สามสิบขึ้น แล้วก็สี่สิบ แต่ว่าหมิวนี่เป็นคนเก่ง
อืม
คือบอกว่าอยากหายขาดบ่ย้าน ผ่าก็ผ่า คือเป็นคนเด็ดขาด
หมอว่าจั่งใดแม่
หมอถามยามใดก็ว่าอยากหาย อยากผ่าบ่ย้านจั่งซี้นะ
อืม
ก็เลยได้ผ่า
ซะบ่
เออ
แต่น้อยน่ะเหรอ
แต่น้อยน้อยเป็นคน
เอ้า หมิวจำบ่ได้พี่น้อง หมอถามเหรอ
หมอถาม
เอ้าหมิวหมิวตอนนั้นหมิวแปดปีหมิวจำบ่ได้เด้หมอถามซะบ่
เออ หมอถามว่าหนูกลัวไหม สิผ่าตัด แล้วก็
อืม
อั่น ข้างเตียงมันสิบห้าปี สี่สิบปีเนาะ
อืม
สิบเจ็ดปีมาแต่ภาคอื่นหมด มีแต่อุดรหมิวผู้เดียว
อืม
นอกนั้นภาคใต้พู้นน่ะเพิ่นส่งมา
เออ
เป็นแก้วตาดวงใจของพระราชินีคือกัน
เอ้าคือจำบ่ได้วะ
เพิ่นก็ถามเพิ่นก็ถามว่าลูกย้านบ่ คุณหมอก็ถามลูกย้านบ่ หมิวก็ว่าบ่ย้าน บ่ย้าน อดข้าวอดน้ำก็บ่ย้าน อดได้จั่งซี้นะ
เอ้า
คือเป็นเด็กน้อยมันบ่รู้ดอกว่ามันย้านหรือบ่ย้าน แต่ว่าอยากหายอย่างเดียว หมิวมันจำบ่ได้ดอกแปดปีหนึ่งเนาะ
โอ้ย สู้ชีวิตค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เออ สู้แล้วเนาะ คือถามยามใดคือว่าอีโตนแม่ไปเฝ้ากันสองคนจั่งซี้นะ
อืม
สู้แต่น้อยอีหลี คือ คือหมิวเป็นคนแบบอดทนคือแม่คือกัน แม่ก็อดทน เออ บ่เป็นหยังลูก เว้าความจริงเนาะ อยากหายอย่างเดียว
เออ
หมอก็ถาม
เออ ตอนนี้ ตอนนี้มิวก็เศร้าแล้วเด้อพี่น้องเศร้าแล้ว
เออ หายขาดแล้ว ยังว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบ่เป็นหยังดอกลูก เว้าความจริงให้เพิ่นฟังเนาะ
แต่อยากหัวเนาะแต่อยากหัวโอ้ย
นี่ล่ะถ้าบ่สัมภาษณ์แม่ก็บ่ค่อยได้อยู่กับลูกเด้
เออ
อ เออ
เออ
เดี๋ยวน้ำตาออกเนาะ
แต่อยากหัวมิวจำบ่ได้
บ่ได้นับแปดปี